ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรสองท่านนะครับ ที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนก็คือคุณสามารถพันเพชรนะครับ จาก กลุ่มเทคโนโลยีระบบข้อมูลกองโรคเอดส์นะครับ แล้วก็พี่มนัสนะครับไพศาลบวรศรีจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับ อาจจะมีประเด็นแลกเปลี่ยนที่ข้อค้นพบที่เจอจากการลงพื้นที่ประเมินรับรองนะครับลำดับแรกขอเชิญพี่โอก่อนครับ
ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับก็ในหมวด4เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นหมวดตัวผลลัพธ์เนาะจะเห็นว่าตั้งแต่หมวด1หมวด2หมวด3เนี่ยเรามีการดำเนินงานในส่วนการให้บริการต่างๆแล้วนะครับหมวดที่4ก็จะเป็นตัวเหมือนเราวัดผลตัว outcome impact ที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับในระบบข้อมูลของเรานะครับ อันนี้ขอนำเรียนเนี่ยตอนเช้าพี่แมวได้นำเรียนตัวสถานการณ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเราจะเห็นว่า เมื่อเราตัดข้อมูลณวันที่13กันยาเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็น STI 5 โรคหลักเนี่ยจะเห็นว่าแนวโน้มของปี66เนี่ยมีแนวโน้มขึ้นสูงขึ้นมากเลยนะครับอาจจะเกิดจะมีการ ดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นการเร่งการคัดกรองหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้ตัวสถานการณ์ของเราเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับเมื่อจำแนกตัว รายโรคก็จะเห็นว่าแนวโน้มแต่ละโรคก็มีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นกันนะครับโดยเฉพาะตัวซิฟิลิสและหนองในนะครับก็จะเห็นว่าเป็นตัวหนึ่งที่วัดของการระบาดของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของ STI 5 โรคหลักเนี่ยมันก็เหมือนเป็นตัวที่เป็น proxy indicator ในส่วนของการติดเชื้อ HIV รายใหม่ในพื้นที่ด้วยแสดงว่าถ้า STI 5 โรคของเราเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเนาะก็มีโอกาสที่การติดเชื้อไม่ว่าจะเป็น STI แล้วก็ทาง HIV เนี่ยก็จะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราให้ความสำคัญและตระหนักตรงสถานการณ์ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ในระดับประเทศเรามีการกำหนดเป้าหมายก็คือในปี 73 เนี่ยเราก็อยากให้ตัวสถานการณ์เนี่ยลดลงนะฮะจะเหลือประมาณ ไม่เกิน 1 ต่อประชากรแสนคนทั้งโรคซิฟิลิสและโรคหนองในนะครับอันนี้จะเห็นเป็นเป้าหมายที่เราพยายามที่จะผลักดันให้เหมือนยุติการ สถานการณ์ของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ในส่วนของซิฟิลิสแต่กำเนิดอันนี้พี่แมวได้อาจจะพูดตอนเช้าไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเราก็จะมีในส่วนที่จากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ในส่วนของแบบสอบสวนโรคนะฮะก็จะเห็นว่า แนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือ แนวโน้มสูงขึ้นเนาะจะเห็นว่าตั้งแต่ปี58จนถึงปี65เลย สถานการณ์เริ่มมีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับแล้วก็พอเรามา verify เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มก็สูงขึ้นจริงๆนะครับจากที่ verify นะแต่ก็ยังเห็นว่าจะมีแก็ปช่องว่างในส่วนของตัวคุณภาพข้อมูลอยู่นะครับดังนั้นในหมวดที่4เราถึงจะโฟกัสในส่วนของคุณภาพของข้อมูลด้วยนะครับในเรื่องของความถูกต้องความครบถ้วนเข้ามาในส่วนของการวัดผลหมวดที่4ของเราด้วยนะครับ ในส่วนของอัตราป่วยในเยาวชนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแนวโน้มค่อนข้างสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะซิฟิลิสและก็ตัวหนองในอันนี้ น่าจะเป็นแนวโน้มเดียวกับในระดับประเทศนะครับ ก็อันนี้จากข้อเสนอแนะก็เห็นว่า ของเยาวชนนะครับตั้งแต่ปี 59 จนถึงปี 66 เลยเราจะเห็นว่าตัวอัตราป่วยเนี่ยเพิ่มประมาณ 6 เท่าเลยนะก็จะเห็นว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างสูงเนาะน่าจะมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อหรือการเกิดการระบาดในพื้นที่ได้นี่ก็เป็นส่วนที่เราให้ความสำคัญในการเฝ้าระวังตัวข้อมูลตรงนี้นะครับ ดังนั้นในหมวดผลลัพธ์นะครับเมื่อกี้เรามองถึงตัวสถานการณ์นะครับแล้วก็ตัวคุณภาพแล้วหมวด4นะครับเราจะประเมินอยู่4ข้อหลักๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของ การจัดทำวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็นำเสนอแก่ผู้บริหารนะครับ อันที่2ที่3จะเป็นเรื่องของการประเมินความครบถ้วนของการรายงาน ความถูกต้องนะครับแล้วก็ที่4จะเป็นเรื่องของการวัดผลลัพธ์ output ของการดำเนินงานเชิงรุกของเราก็คือการคัดกรองเนาะก็จะเป็นการคัดกรองโรคซิฟิลิสของเรานะครับ ซึ่งเป้าหมายสำคัญนะครับก็คือว่า ในหมวดที่4เนี่ยเราก็อยากจะให้ ทุกหน่วยบริการเนี่ยทราบแหล่งข้อมูลนะครับเพื่อเอามาใช้ในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคเนาะก็จะเป็น506รายงานสอบสวนโรคแบบคัดกรองต่างๆนะครับการติดตามผู้สัมผัสต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ตัวหน่วยบริการเองเนี่ย ทราบระบบไหลเวียนแล้วก็แนวทางการรายงานโรคนะครับ นอกจากนี้เราก็จะต้องหน่วยบริการสามารถวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพข้อมูลตัวเองจนถึงนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญที่อยากให้โรงพยาบาลเนี่ยสามารถประเมินตัวเองแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ ตามพรบนะครับเรามีการ ติดตามเฝ้าระวังโรคทั้งหมด7โรคนะครับก็จะเป็นในส่วนของซิฟิลิสหนองในหนองในเทียมแผลริมอ่อนกามโรคต่อมนะครับแล้วก็เริมที่อวัยวะเพศหูดที่อวัยวะเพศนะครับก็จะเป็น7โรคนี้ที่เรามีการเฝ้าระวังอยู่ดังนั้นในส่วนที่เราจะมอนิเตอร์ทั้ง4ตัวนี้ก็จะเป็น7โรคนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ มีการติดตามนะครับมีการนำข้อมูลสำคัญมาใช้ประโยชน์นะครับมีการเก็บรวบรวมแล้วก็มีการใช้ประโยชน์นะครับก็ในกติกาของเราก็คือ มีการนำเสนอผู้บริหารนะครับอย่างน้อย2 ครั้งต่อปีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตามการประเมินของเรานะครับ พี่มนัสเสริมได้เลยครับเดี๋ยวจะพยายามพูดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอกสารการประเมินเวลาเราไปประเมินนะครับ ส่วนหนึ่งอ่ะเราก็จะดูตัวรายงานแหละ ก็คือว่า ในส่วนแรกคือว่ามีการรายงานวิเคราะห์สถานการณ์ไหมนะครับ มีแบบสอบสวนโรคไหมนะครับ มีข้อมูลหรือสรุปการประชุมอะไรที่เกี่ยวกับตัวข้อมูลนี้หรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้อง ประเมินจากหลักฐานที่โรงพยาบาลแนบมานะครับ โอเค ในปีที่65 แล้วก็ 66 นะครับ จะเห็นว่า เรามีการ วิเคราะห์ข้อมูลเนาะจะเห็นว่า มองไม่เห็นตัวทีครับ โอเคดูข้างล่างเนาะ จะเห็นว่าส่วนใหญ่นะมีการจัดทำรายงานนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ประมาณ 25% เนี่ยมีการจัดทำรายงาน สมบูรณ์ปีละ2ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับ โอเค ต่อมาในเรื่องของ อันนี้มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรไหมครับ ตรงนี้ข้อแรก พี่มนัสมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ใช่ครับ อันนี้จากโรงพยาบาลที่มีการประเมินตนเองเข้ามานะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของการจัดทำข้อมูลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คืออาจจะไม่ครบ7โรคเนาะก็มี7โรคเนี่ยประมาณสัก 25% นะครับ ก็ไม่ได้ทำอีกก็ประมาณ 25% ประมาณนี้ครับนั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะพัฒนาต่อตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะฮะต่อนะครับ พูดเร็วไปหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับ ส่วนข้อที่2และข้อที่3นะครับ จะเป็นตัว คุณภาพของข้อมูลนะครับ ก็จะมีในส่วนของความครบถ้วนและความถูกต้องของรายงานนะครับ ก็ตาม definition ในแบบประเมินเลยนะครับ ถ้าเป็นความครบถ้วนก็จะเกิดจากตัวตั้งอาจจะเป็นคนที่ถูกรายงานหารคนที่มารับบริการทั้งหมดที่ เข้าเกณฑ์นิยามนะครับ อันนี้เหมือนยกตัวอย่างเนาะก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คืออาจจะมีคนที่มีอาการนะครับ แล้วก็คนที่ มีอาการแสดงต่างๆนะครับ แล้วก็มีการเข้าถึงนิยามกี่คน แล้วก็ถูกรายงานกี่คนนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นตัวอย่างว่าเวลาเราจะประเมินเราจะดูอย่างไรบ้างนะครับ จากประเมิน2ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า ในปี65ส่วนใหญ่ทำไม่ครบประเด็นเนาะแล้วก็ทำครบประเด็นประมาณ 30% นะครับ แล้วก็ไม่ทำประมาณ 20% นะครับ ส่วนปี 66 เนี่ยจะเห็นว่าเราเริ่มมีการทำครบประเด็นมากขึ้นนะฮะ 15% เพิ่มจาก 30 เป็น 45 เนาะอันนี้ก็จะดีเหมือนค่อนข้างดีขึ้นนะครับ โอเค ส่วนการประเมินความถูกต้องเนาะก็คือว่าในที่เรามีการไปประเมินนะครับ ตัวตั้งของเราก็คือคนที่มีการรายงานถูกต้องหารด้วยคนที่มีในรายงานในระบบเฝ้าระวัง อันนี้เราจะเป็นตัวตั้งตัวหารตรงนี้นะว่าจำนวนรายงานในระบบเท่าไหร่7คนนะครับ แล้วก็เราไปดูว่า รายงานปัจจุบันเนี่ยมีเท่าไหร่ ก็จะเป็นการเหมือนการสุ่มประเมินหรือการประเมินทั้งหมดก็ได้กรณีที่มีเคสน้อยๆนะครับ โดยในปี 65 เนี่ย กับปี 66 เนี่ยก็จะเห็นว่าความถูกต้องนี่ก็จะใกล้เคียงกับความครบถ้วนเนาะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราในปี 66 เนี่ยมีทำครบประเด็นน่ะเพิ่มขึ้นเป็น 45% ก็จะสอดคล้องกับตัวที่เขาประเมินความครบถ้วนเนาะ โอเคครับ ดังนั้นเวลาเราไปตรวจประเมินนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราจะดูก็คือเขาจะต้องมีการสรุปตัวรายงานเนาะประเมินความคุณภาพข้อมูลครบถ้วนถูกต้องแล้วก็ทันเวลานะครับ ในประเด็นทั้ง 7 โรคหลักนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ กรณีอันนี้ผมเอามาจากตัวคู่มือของการทำ RDQA นะครับของเอดส์นะครับเขาก็จะมีการสุ่มนะครับ กรณีที่คนไข้เคสเยอะๆเนาะอันนี้ยกตัวอย่างของ HIV นะครับ ถ้าแบบ100 คนก็อย่างขั้นต่ำก็มีการสุ่มสัก 30 คนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าจริงๆ เราอาจจะสามารถสุ่ม ในการประเมินผลได้นะครับ เวลาที่โรงพยาบาลนั้นมีเคสเยอะๆนะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ถ้าทางเขตเนี่ยจะนำตัว แนวทางตัวนี้ไปใช้เนาะเวลาเราเจอเคสเยอะๆว่าถ้าสมมติเจอสัก500คนแล้วก็อาจจะสุ่มประมาณ60ถึง80คนอันนี้ขึ้นมานะครับ และสุดท้ายเลยก็จะเป็นในส่วนของที่เรามีการดำเนินงานเพิ่มเติมในส่วนของ การคัดกรองนะครับ โดยเกณฑ์ก็จะมีว่า มากกว่า 80 เนี่ยก็จะได้ 2 คะแนนเต็มเนาะแล้วก็ 50ถึง80 เนี่ยจะได้ 1 คะแนนนะครับ แล้วก็น้อยกว่า 50 ได้ 0 คะแนน อันนี้ก็เหมือนเป็นตัวชี้วัดใหม่ในปี 66 นะครับ ก็จริงๆตัวคัดกรองเนี่ยอาจจะมาจากหลายๆส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรอง หญิงตั้งครรภ์หรือคัดกรองหรือการให้ counseling ต่างๆ เนี่ยก็มีการมา test แล้วก็ จะนำไปสู่การรักษาที่ต่อเนื่องได้นะครับสำหรับคนที่ positive แล้วก็จะมีการติดตามกำกับติดตามการรักษาตามแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นตามหมวด 1 หมวด 2 หมวด 3 เข้าไปเนี่ยก็จะสอดคล้องกับตัวผลลัพธ์ที่เราวัดก็คือการคัดกรองในประเด็นที่ 4 นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของในส่วนของประเทศที่เขามีการ คัดกรองซิฟิลิสนะครับอย่างน้อย1โรคนะครับใน NAP เนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ KP นะแต่ถ้าเป็นข้อมูลของโรงพยาบาลนะก็จะเป็นตัวข้อมูลของโรงพยาบาลเองนะที่เขามีการ ผู้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับว่าได้รับการคัดกรองซิฟิลิสหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องหาข้อมูลเพิ่มตรงนี้นะครับ โดยที่ปี 66 ที่เริ่มการประเมินจะเห็นว่า ร้อยละ 46 เนี่ยเขาเริ่มมีการคัดกรองมากกว่า 180 แล้วนะครับ ก็รองลงมาก็จะเป็น ร้อยละ 50 ถึง 80 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 34% แล้วก็ ที่คัดกรองน้อยๆน้อยกว่า 50 ก็จะไปอยู่ประมาณ 20% อันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลสะท้อนว่าจริงๆโรงพยาบาลมีการดำเนินงานเรื่องการคัดกรองพอสมควรนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะกระตุ้นหรือการเสริมเพิ่มตรงนี้ได้ก็จะเป็นในส่วนของการคัดกรองโรคด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาเราไปประเมินก็อาจจะต้องดูตัว สรุปนะว่าเขามีการคัดกรองอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งอาจจะมาจากตัวสรุปประชุมหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราใช้ตัวในการวัดผลนะครับ โอเค ในประเด็นที่ข้อมูลที่ผมเจอก็จะไปประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับก็คือถ้าเป็นส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกเรื่องการวิเคราะห์สถานการณ์ ก็คือเราจะต้องไปดูว่าเขามีการสรุปสถานการณ์หรือเปล่า ครบ 7 โรคนะครับ อาจจะเกิดจากดูจากรายงานสอบสวนโรค หรือรายงานที่เขามีการเฝ้าระวังต่างๆ รวมถึงสรุปประชุมที่มีต่อผู้บริหารต่างๆด้วยนะครับ ประเด็นที่ 2 คุณภาพข้อมูลก็อาจจะดูตัวรายงานว่าเขามีการประเมินหรือเปล่านะครับ ก็ในส่วนของการประเมินเนี่ยมองว่าเวลาเราไปตรวจสุ่มประเมินเนี่ยเขาต้องมีการเตรียมหลักฐานแล้วเนาะ อาจจะไม่ใช่ว่าเราต้องไปสุ่มหน้างานอันเนี้ยสุ่มหน้างานก็อาจจะเป็นกระบวนการหนึ่งที่ช่วยในการตรวจสอบความถูกต้องของที่เขาสรุปรายงานนะครับ แต่มองว่าอาจจะไม่ใช่key point ว่าเราจะต้องแบบไปสุ่มอะไรเลยนะครับ หลักการแรกก็คือ ดูรายงานก่อนนะครับ แล้วก็สอบถามว่าเขามีขั้นตอนในการ ประเมินคุณภาพ การตรวจคัดกรองอย่างไรนะครับ เขามีการเลือกเคสอย่างไรเขาสุ่มอย่างไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะสะท้อนว่าเขามีกระบวนการติดตามเรื่องคุณภาพข้อมูลด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าถ้า เราเจอสิ่งที่เราต้องการคืออาจจะมีการสุ่มดูอย่างอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เรามีการสุ่มประเมินแต่อย่างที่บอกว่าระยะเวลาในการเรา ลงพื้นที่ค่อนข้างน้อย ดังนั้นถ้าสมมติถ้าเคสเยอะๆการที่เราสุ่มเนี่ยก็อาจจะใช้เวลามากเกินไปจนอาจจะทำให้ ไม่ได้ครอบคลุมประเด็นตรงนี้นะครับ สุดท้ายก็อย่างที่บอกเรื่องของการคัดกรองเป็นส่วนสำคัญนะครับ ก็คือน่าจะเชื่อมโยงจากหมวดอื่น ๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวผลลัพธ์เนาะเราอยากจะโฟกัสในส่วนของการคัดกรอง เพราะว่าเรามองถึงตัวสิทธิประโยชน์ต่างๆ ด้วยว่าคนไข้ต้องได้รับการตรวจอย่างน้อยซิฟิลิสหนึ่งโรคใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนของการที่เราเจอเคสเร็วเราก็จะสามารถนำเขามาดูแลรักษาได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่ทำไมเราถึงต้องวัดตัวคัดกรองนี้อยู่ในหมวดที่ 4 นะครับ ก็ เชิญประเด็นแลกเปลี่ยนได้เลยครับ พี่แมวมีพี่มนัสมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณทาง กองโรคเอดส์ของกระทรวงนะครับ ที่ให้กทมเป็น ส่วนหนึ่งของทีม ประเมินเพื่อรับรองนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาในปี ในครั้งที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยนะครับ เราก็ได้ลงในสอง ส่วนก็คือของโรงพยาบาลนะครับ ที่เป็น สังกัดสำนักการแพทย์2แห่งก็คือโรงพยาบาลกลาง แล้วก็โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ก็คือผ่านในระดับเพชรนะครับ ในส่วนของศูนย์บริการสาธารณสุข 4 แห่ง ก็มี 03 นะครับ บางซื่อ 09 ประชาธิปไตย 021 วัดท่าทองและ 029 ช่วงนุชเนตรนะครับ ใน 4 แห่งเนี่ยก็ ผ่านในระดับเพชร แบบเฉียดฉิวไปได้2แห่ง นะครับ แล้วก็ระดับทองก็เฉียดฉิวอีก1แห่ง แล้วก็ระดับเงินก็ เฉียดฉิวอีกเหมือนกันอีก1แห่งนะครับ ก็ ต้องขอกราบขอบคุณทางทีมงานไปด้วยนะครับ ซึ่งในปีก่อนนะครับ ในปีก่อนก็ไปที่ โรงพยาบาลตากสินก็ได้ผ่านในระดับเพชรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังได้รับความอนุเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญนะครับ คืออาจารย์แพทย์หญิงสุพรรณีนะครับ ได้เป็น ที่ปรึกษามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอบพระคุณอาจารย์หมอด้วยนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ การนำเสนอเมื่อสักครู่ต้องขอบพระคุณนะครับ ที่ทำภาพใหญ่ให้เห็นนะครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ย ลงไปหน้างาน ก็เลยจะขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนที่เป็น ข้อที่เป็นข้อสังเกตกันแล้วกันนะครับ ว่าในแต่ละเกณฑ์แต่ละข้อเนี่ย เป็นยังไง แล้วก็ในส่วนของผู้ที่จะ ไปโคชชิ่งหรือว่าจะเตรียมรับการประเมินเพื่อรับรองเนี่ย น่าจะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่างเช่นในเกณฑ์ข้อที่1นะครับ ส่วนใหญ่ที่พบก็คือมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์โรคอะไรต่างๆ ไว้เรียบร้อย แต่ว่าเหมือนจะแยกกันอยู่นะครับ เหมือนก็ ไม่ได้เอาเข้าไปในเวทีของผู้ที่เวทีประชุมของผู้บริหารนะครับ แต่ว่าก็มีบางที่ที่ทำเป็นชุดข้อมูลแล้วนำเรียนทำบันทึก ถึงผู้บริหารโดยตรงอันนี้ทาง ผู้ประเมินก็ยังให้อยู่นะครับ รวมไปถึง การสำรวจแหล่งบริการสถานบันเทิงเนี่ย ก็ จากโปรแกรม PopMap อันนี้ก็ยังไม่อัปเดตยังไม่ครอบคลุมนะครับ ที่อันนี้ก็ที่เราพบว่ามันเป็นปัญหา แล้วก็ถ้าเกิด ทางพื้นที่นะครับ ได้มีการเตรียมความพร้อมแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะทำให้ข้อมูล สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ มาดูในข้อ2ที่เป็นข้อสังเกตที่ผมพบในขณะที่ลงในพื้นที่นะครับ ก็คือว่าบางทีเรา อ่าน ใจความสำคัญในคีย์เนี่ยบางทีไปตีความหมายไม่ออกว่าจะสื่อเรื่องอะไร เช่นในข้อ2เนี่ยที่ว่าเป็น ความครบถ้วนของการรายงานเนี่ยนะครับ เดิมทีเนี่ย ผมก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะดูยังไงกันแน่นะครับ ในขณะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยเป็น อยู่ในทีมประเมินนะครับ เพราะว่าก็เกรงว่าเดี๋ยวจะไปสื่อสารกับพื้นที่ได้ไม่ถูกต้อง แล้วเขาก็จะเตรียมรับของกับเราได้ตรงกับที่เราต้องการหรือไม่นะครับ สาระสำคัญในข้อ 2 ก็คือ เหมือนจะเป็นการชี้ว่าเคสที่มีอยู่ของหน่วยงานน่ะ ได้ถูกรายงานเข้าไปในระบบรายงาน 506 ได้ครบ แค่ไหนนะครับ แต่ถ้าพอเราไปดูในสาระสำคัญ ในคีย์เนี่ยก็จะบอกว่าเราต้องไปหาสัดส่วนของ ผู้ที่ มีอาการทางคลินิก แล้วก็ถูกรายงานไปเท่าไหร่ แต่พอเราใช้วิธีการประเมินด้วยวิธีการสุ่มเนี่ย เราจะไม่เห็น gap ที่เราคิดว่ามันมีแน่ๆ ก็คือเรื่องของ under report นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปสุ่มเนี่ย สมมติเราสุ่มมา 10 เคส 20 เคส จะพบว่า คนที่มีอาการคลินิกเนี่ยได้ถูกรายงานไปเกือบทั้งหมด นะครับ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันมี under report เยอะมาก แต่ที่เราเห็นว่ามันมี under report ได้อย่างไร ก็เพราะว่า เราได้เตรียม ข้อมูลจากส่วนกลางของเราไปที่เป็น จากกองระบาดไปที่เป็นการตัดข้อมูลเป็นข้อมูลเพียวๆแล้วเนี่ยนะครับ เป็นข้อมูลที่แท้จริงแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเตรียมไป นะครับ และเราก็ได้ให้ทาง หน่วยที่รับการตรวจเนี่ย ได้ดึงข้อมูลที่มีกรอบ ICD-10 ให้ทางหน่วยงานนั้นเนี่ยได้ดึงข้อมูลออกมานะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบกัน นะครับ อันนี้เราก็เลยเห็นว่ามันมีส่วนต่างอยู่เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปหน่วยไหนนะครับ แต่ว่าข้อนี้เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้ ตั้งเกณฑ์คะแนนว่าจะต้องครบถ้วนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพียงแต่ระบุว่าทำครบถ้วนทุกประเด็นหรือไม่อย่างไรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ ถ้าในโอกาสที่จะมีการปรับเกณฑ์ผมก็คิดว่าอาจจะต้องมีการสื่อสารเกณฑ์ข้อนี้ให้ชัดเจนว่าเรา จะดู หรือเราจะวัดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความครอบคลุมและให้กี่คะแนน อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ ข้อ2นะครับ เพราะว่าในขณะที่ผมลงไปนี่ผมก็ บอกตรงก็อึดอัดเหมือนกัน เพราะว่า พื้นที่เนี่ยเขาทำงานหนักแล้วเขาก็จะต้องเตรียมข้อมูลให้กับเรา ขนาดไหน แล้วก็ พอรู้ว่าเราเองเนี่ยอยู่ข้างบนเรารู้ว่ามันมีแกลบอยู่ ทีนี้ว่า เราจะต้องสื่อสารไปก่อน ถ้าเกิดเราจะให้เกิดเป็นลักษณะการพัฒนางานนะครับเราต้องสื่อสารไปก่อนว่ามันมีแกลบอยู่จริง ๆ ทางสคลหรือสสจเนี่ยจะต้องฉายภาพนี้ให้หน่วยรับบริการเนี่ยได้เห็นนะครับ ว่ามีแกลบจริง ๆ เขา เมื่อดึงข้อมูลสองส่วนมาประกบกันแล้วเนี่ยมันมีส่วนต่างเท่าไหร่ต้องเอา ตรงนั้นเนี่ยไปรายงานซ้ำหรือว่าไปคีย์ในโปรแกรมที่มีเพื่อให้ ผู้ป่วยรายนั้นนะครับ ในหน่วยบริการนั้นได้ถูกรายงานได้ ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ อันนี้ปัญหาใหญ่เนี่ยในกทมเนี่ยเราพบอยู่นะครับ ก็เป็นประเด็นที่จะต้องประเด็นสำคัญเลยที่จะต้องนำมา แก้ไขกันนะครับ ในส่วนข้อ3ที่เป็นเรื่องของความถูกต้องเนี่ยข้อนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยพบปัญหาเท่าไหร่ยกเว้นว่ามีการ ไดแอกผิดนะครับ ก็คือถูกต้องตามนิยามเนื่องจากว่าข้อ3เนี่ยเราใช้นิยามมาจับเพราะฉะนั้นพื้นที่ต้อง ไปศึกษาว่านิยามของ7โรคเนี่ย เมื่อจะต้องรายงานเนี่ยจะต้องมีเข้าด้วยอะไรนะครับเป็นจะต้องรายงานตั้งแต่ผู้ป่วย สงสัยขึ้นไป6โรคและอีก1โรคก็คือซิฟิลิสจะต้องรายงานในระดับที่เป็นผู้ป่วยเข้าข่ายคือต้องมีผลแลบรองรับถึงจะรายงานอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อ4เนี่ย ทาง น้องเมื่อกี้นะเนี่ยนำเสนอได้โอเคแล้วแต่ว่าจริงๆกรอบการทำงานของในเรื่องของการตรวจคัดกรองซิฟิลิสเนี่ยมันจะต้อง100 เป็น 100% ใช่ไหมครับพี่แมวครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่า STI ทุกเคสเนี่ยจะต้องได้รับการคัดกรอง 100% เพราะนั้นในอนาคตถ้าเกิด ผมก็ยังมองว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ก็คือ50 ถึง 80 มันอาจจะ เตี้ยไปนิดนึงก็เปล่านะครับอาจจะต้องขยับขึ้นไปอีกเป็น90อะไรเงี้ยนะครับ ครับในส่วนของผมก็จะ ที่ประมาณเท่านี้นะครับอีกนิดเดียวครับเพิ่มเติมนี้ <laughs> เกือบลืมไปนะครับอันนี้ ในช่วงของการรับการประเมินเนี่ยนะครับ การเตรียมความพร้อมสำหรับทีมหรือว่าหน่วยรับประเมินนี่สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะ ระบบสารสนเทศนะครับคอมพิวเตอร์รวมถึง ผู้ที่จะเข้าถึงข้อมูลฐานข้อมูล ของผู้ป่วยในทุกหน้าบันทึกเนี่ยนะครับอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าจะช่วยอำนวยความสะดวก นะครับ ให้การประเมินเนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดการสุ่มเนี่ยแล้วเข้าถึงยากเนี่ยใช้เวลานานมากแล้วก็หมวด4ก็จะเป็นหมวดที่เป็นปัญหา กลายเป็นหมวดที่เป็นภาระของหมวดอื่นนะครับเพราะหมวดอื่นเสร็จหมดแล้วหมวด4ยังไม่เสร็จ นะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับ
เพิ่มเติมนะครับ ในตัว ข้อ2และข้อ3พี่อันนี้ลบกันขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็ โอเคครับ ก็สืบเนื่องจากพี่มนัสเมื่อกี้นะอันนี้เห็นด้วยนะครับว่าก็คือการเตรียมทีมก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ส่วนแรกก็คือทางถ้าเป็นเขตหรือจังหวัดเนี่ยท่านจะมีรายงาน 506 อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ ในระดับเขตเนี่ยก็จะมีการตัดซ้ำในระดับจังหวัดนะดังนั้นเราอาจจะมีตัวข้อมูลเป็นดราฟแรกนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยมีการรายงานเคส7โรคเนี้ยอยู่เท่าไหร่ ส่วนแรกเราจะรู้จากตัวส่วนกลางเนาะแต่พอเราไปดูหน้างานเนี่ยก็อาจจะต้องไปดูก่อนว่าเขามีข้อมูลอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วเขามีการส่งข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาสู่ระบบสสจเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นอันดับแรกคือความครบถ้วนเนาะในสิ่งแรกในส่วนของการ ครบประเด็นอย่างที่เราบอกว่าอันดับแรกเลย ถ้าเป็น ในความ coverage จริงๆก็คือหนึ่งก็ต้องเอาคนที่มีอาการแสดงต่างๆ อาการคลินิกต่างๆ เกณฑ์มาให้หมดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องเอานิยามของการระบาดไปจับก่อนว่าสมมติมี100เคสที่มีอาการเหล่านี้ยกตัวอย่างว่าหนองไหลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็อาจจะเอาเกณฑ์นี้มา100คนก่อน แล้วเราก็มาดูว่าตามนิยามของการระบาดเนี่ยมันต้องมีหนองไหลมีอาการอะไรบวก1 2 3 4ตัวนี้จะเป็นตัวที่เรามาจับเข้าเกณฑ์ในการที่ต้องรายงาน ตัวนี้จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับดังนั้นถ้าเรามีการกวาดข้อมูลคนที่มีอาการแสดงหรืออาการทางห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ยเข้ามาก่อนแล้วใช้นิยามจับตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะครอบคลุมของการรายงานที่ดีที่สุดเนาะอันนี้แล้วก็ที่สำคัญ จะเห็นว่าการรายงานปัจจุบันเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องของการทันเวลาด้วย ดังนั้นเราครบถ้วนต้องทันเวลาด้วยนะครับ ซึ่งตามเกณฑ์ก็คือภายใน 7 วันที่ต้องมีการรายงานโรคนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญ ถ้ากรณีที่บอกว่าเราไปตรวจแล้วเขาอ๋อเขาก็มีแต่เขารายงานช้าจริงๆ มันก็อาจจะไม่สะท้อนถึงความเป็นปัจจุบันของข้อมูลของเขานะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งว่าทำไมเราต้องมีการดูความครบถ้วนเนาะว่าเอาคนที่มีอาการทั้งหมดมาดูกับนิยามระบาดแล้วว่าดูว่าเขารายงานไปเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งอันนี้จากประสบการณ์ที่เราได้ลงมานะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีโรงพยาบาลที่เขามีความให้ความตระหนักมากๆเลยนะครับ กรณีถ้าเขามีเคสมา100คนที่เข้ากับนิยามจริง ๆ สิ่งสำคัญก่อนที่ส่งเขาอาจจะต้องมาดูว่ามีเคสซ้ำด้วยหรือเปล่านะ บางคนอ่ะมีการโค้ด ICD-10 เนาะเวลาเขาจะส่งรายงาน 506 อ่ะเขาจะใช้ตัว ICD-10 อ่ะที่มีการ diag เนี่ย เกณฑ์เข้ามาเพื่อจะไปรายงานตาม ICD-10 นั้นๆนะครับ ตามพรบเนาะ แต่จะเห็นว่าบางผู้ป่วยบางคนอ่ะเขาเป็นคนที่ต้องติดตาม แล้วเขาโค้ด ICD-10 ผิดอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเราไม่มีการกรองข้อมูลผู้ป่วยซ้ำหรือ ข้อมูลผู้ป่วยที่มีมานะครับเขาก่อนที่จะรายงานเนี่ยข้อมูลในระบบ 506 เราก็จะเป็นเหมือนรายงาน over ไปเนาะจะเกินไปนะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อ๋อทำไมรายงานเราเยอะจังเลย ทั้งที่จริงรายงานมันควรจะรายงานเพียงเท่าที่ควรจะรายงาน อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ ยกตัวอย่างอย่างเคส congenital syphilis เนาะเขามีการรายงานมากกว่าที่เรามีการ verify จริงๆอ่ะก็หลายเท่าเลยนะ จะประมาณ2เท่าได้เนาะถ้าเป็นในอดีตนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งว่าต้องมีการกรองข้อมูลก่อนนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมไม่พอต้องให้กรองข้อมูลเท่าที่ควรจะรายงานเข้าไปในระบบนะครับ ลงมาข้างล่างนะฮะข้อ 3 มันก็จะสอดคล้องกันนะว่าเมื่อเรามีการรายงานทั้งหมดสมมติผมรายงานไป 10 เคสนะครับ ในส่วนที่ 3 ก็จะเอาตัว 10 เคสแหละเหมือนสุ่มประเมินหรืออะไรก็ได้ว่าใน 10 เคสเนี่ยที่รายงานมาถูกต้องครบถ้วนตามนิยามตามICD-10 หรือต่างๆ ครบไหมอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนกัน ทำงานที่ต่อเนื่องกันเนาะอันแรกคือครบถ้วนเสร็จแล้วก็มาดูว่าอ้าวแล้วที่เขารายงานอ่ะมีความถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จริงๆ ถ้าเราลงแล้วถ้าเรามี ทีมระบาดลงด้วยนะครับ จะช่วยในส่วนข้อ 1 2 3 ได้อย่างดีมากนะครับ ก็คือรู้สถานการณ์ รู้เรื่องของคุณภาพข้อมูลด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้ทีมเวลาให้ข้อเสนอแนะกับพื้นที่ต่างๆ เนี่ยก็จะ ได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับพี่แมว
ค่ะพี่ก็ขอบคุณทั้งพี่มนัสนะคะ ที่ร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็น้องโอสามารถจากกลุ่มข้อมูลของกองโรคเอดส์นะคะ พี่มนัสจากสำนักอนามัยกทม.